ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ รถปูนมาถึงแล้วนะคะ ตรงเวลามากนะคะ บ่ายโมงคือบ่ายโมงจริงนะ <laughs> เป๊ะค่ะ เราก็ยังไม่ไอ้นี่เนาะ ยังเกลี่ยดินไม่ได้ระดับดีนะคะ ก็เดี๋ยวให้รถปูนรอ ให้รถปูนรอนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ป้าซอ ป้าซอ น้ำชากาแฟหน่อยค่ะ ฮะ เอาอะไร เอากาแฟเย็นไหมคะ เอา
กาแฟเย็น นมเย็น
หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คาราบาว แม่
คาราบาว คาราบาว
แม่มาต้อย
คาราบาว
คาราบาวหน่อย คาราบาวสปอนเซอร์ อยู่ไสวะ
คาราบาว
สั่งน้ำหน่อย เครื่องดื่ม คาราบาว
จดรายการ จดรายการ จ้า นะ เดี๋ยวตอนนี้คาราบาวก่อน
เอากาแฟ เอาชาเย็น เอามา 10 แก้วก่อน
เอาน้ำแดงมาด้วยเด้อ คาราบาวกี่ขวด ยกมือ คาราบาว
คาราบาวมา 10 เลยเฮ้ย
นี่เหรอ
สปอนเซอร์ 10 คาราบาว 10
ยาสูบก็มีบอก
นี่นะคะ โอ้ย ไปจุกให้อัน จุกให้ช่างตั้มแน่ จุกแบบนี้นะ <laughs> ซื้อบ่ทนแล้วกิฟนะ ซื้อถิ่มพร้อม
จักคิวนี่ เอามาจักคิว
เอามา 4 คิว
4 คิวก็คันใหญ่แท้
ก็อันนี้เป็นบริษัท เราลองเปลี่ยนบริษัทดู
อ๋อ
เขาบอกว่า
บริษัทนี้แจ๋วกว่า
บริษัทนี้ตรงเวลาเป๊ะ บอกบ่ายโมงคือบ่ายโมง แล้วก็
กี่โมงแล้วตอนนี้
คุณภาพ
โอ้ บ่ายโมงพอดีเลย
คุณภาพปูนเขาบอกว่ารอดูคุณภาพปูนนะ <laughs> นะ
รอดูคุณภาพปูน ตกใจหมด
ใจเลย
เจ้ามาแบบเงียบๆ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวย้อนอ่านให้ก่อน สวัสดีคุณขันทองนะคะ สวัสดีคุณหญิงนะคะ คุณนวพร คุณสุกัญญา คุณนฤมล คุณบัวเงิน คุณพรพิมล คุณทวิน คุณจิราพร คุณน้อยนะคะ คุณลินนะคะ พี่หน่อยวิภาวีนะคะ คุณพิรมนะคะ คุณโสพล คุณจันหอม คุณสุดาเคนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นะคะ คุณวีวีวีนะคะ
เอาแม่ตอมคาราบาว ถ่ายคลิปแล้วกันหมด
ใช่ค่ะ เป็นของการไฟฟ้านะคะ การไฟฟ้ามาทำให้ ของการไฟฟ้าคำชะอีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยทีหลังเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราขอถ่ายทำเรื่องการเทพื้นก่อนนะคะ
พ่อใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เลย
คุณชนละทีนะคะ คุณประภาดานะคะ คุณลินทองนะคะ ทำอะไรนะคะ ทำฐานศาลใหม่นะคะ นี่ของส่วนตัวของพอลลี่เองนะคะ ไม่เกี่ยวกับลุงพลนะคะ ตัวนี้คือศาลเจ้าที่ของที่ลานมันนี้นะคะ ก็เราทำกันเองของเราอะนะคะ เพราะว่าพ่อปู่มาเข้าฝันว่าน้ำท่วมทุกปีเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยทำตรงนี้อะนะคะ
บ่อยอยู่
ค่ะ
เจ้าขับล้อบริษัทบอก
ปีนี้ก็น้ำก็จะไม่ท่วมแล้วนะคะ
โอเค ย้าย
พี่ฟ้าเสมอดี <laughs> พอลลี่ก็ยังไม่ทราบเรื่องสักเท่าไหร่นะ ตัวนี้นะ ไม่เข้าใจเรื่องนะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ นะ เรื่องไฟฟ้า เรื่องเสาไฟบ้านลุงพลนะ ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะ อย่าเพิ่งถามข่อย ข่อยยังบ่จักเรื่องอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณ KKMJ นะคะ ก็เนี่ย ไอ้ที่พอจะรู้ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ เป็นคนมาตั้งให้นะ เสาไฟน่ะ นะ ค่ะ รู้แค่นี้นะคะ
นี่ก็ความคืบหน้าล่าสุดนะ เราก็มาตั้งฐานศาลใหม่นะครับ ศาลพระภูมิเนาะ วันนั้นก็มีดราม่า โอ้ บังกล้องไปเหรอ โอ้ ขอโทษขออภัย
ช่องผู้ใด ช่องใครไม่รู้
มันบอกว่ามีรถศาลมา <laughs> FC ตกใจ
รถศาล ศาลพระภูมิ ศาลไอ้นี่ ไม่ใช่
นี่
งง อ่านอยู่
คลิปนี้เราต้องบอกว่าศาลเจ้าที่นะ มีรถเจ้าหน้าที่ส่งศาล
นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เราก็คงจะรถปูนมาส่งทำศาลเหรอ
ตอนนี้กำลังปรับดินนะคะ
พื้น เทพื้นศาลเจ้าที่ เทพื้นศาลเจ้าที่
นะคะ ตอนนี้เราขอแรงนะคะ ขอแรงจากยูทูบเบอร์แล้วก็ลุงพลเนาะมาช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าพี่ตั้มทำกับลุงหว่างสองคนมันไม่ไหวอะนะคะ ก็เลยขอแรงคนนะมาช่วยนะคะ เมือลบมากันยังบ่แล้ว <laughs> ตอนแรกว่าสิมาแต่วานนี่ บอกว่าบ่ได้บ่แล้ว <laughs> ให้มาใหม่ มื้อ มามื้อนี้ก็บ่ทันแล้วอยู่
เอาไว้ทางไหน โอ้ อยู่กับมาริโอว่ะ
เอามาแจกนี่ลูก มาแจก
มาริโอ มาทาง มาแจกทางนี้หน่อยลูก ให้พ่อให้ลุงพล ให้ทีมงาน
มา ก็มีแต่ควาย ควาย ควาย เขาน้ำเงือ
เอาแจกไปลูก แจกไป ให้ลุงวางขาด้วยลูก ลุงวางขานะ คาราบาวอ่ะ
อ๋อ ค่ะ คุณประภาดานะคะ ร้องเรียนได้นะคะ ทุกอย่างที่ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยก็สามารถร้องเรียนได้นะคะ แต่ฉันมีกินได้อันนี้
ขวดเปล่า
เออ เอาไปนี่ละ
เอาหอยไว้แล้ว ยังให้คนกินอีก
ค่ะ ก็มันก็คงจะต้องเป็นพอลลี่กับโพะนะคะ ที่ต้องเคลียร์เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเราอะนะคะ ข่อยก็ โอ้ย เจ็บหัวเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เรื่อง มีแต่แนวเนาะ <laughs> จ้า ก็คือตรวจสอบได้เนาะ ก็สามารถไอ้นี่นะ เขาเรียกอะไรอะ ย้อนดูคลิปของยูทูบเบอร์ที่เคยถ่ายตั้งแต่รุ่นที่มาตั้งเสาไฟเนาะ ค่ะ
ได้ข่าว ได้ข่าว
ช่อง ตามช่องข่าวก็มีนะคะ ก็
อะไร
เราก็ เรื่องทุกเรื่องเนาะ มันมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีหลักฐาน มีอะไรไว้อยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ แมน แมน พี่ละไม <laughs> ข่อยค่ะ สิเป็นแนวอื่นคือกันเดี๋ยวนี้ พี่ละไม <laughs> ค่ะ ค่ะ คุณวลิสา คุณจันหอมนะคะ มันเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ ลงเรือลำเดียวกันอ่ะ คือลุงโดนหนูก็โดนอ่ะนะ พ่อก็โดนอ่ะนะคะ แต่ละอย่างเนาะ <laughs> ข่อยก็เซ็งคือกันเด้ <laughs> จ้า นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ